กราบสวัสดีท่านมองท่านนะครับผมในโน้ตเกมเมอร์ครับวันนี้เราอยู่กับ Heroes of the Storm เป็นเกมใหม่จาก Blizzard เอง โดยวันนี้จะมาแนะนำเกมข้างในเกมนะว่ามีอะไรกันบ้างนะพร้อมแล้วไปดูกันเลย โดยตัวเกมนั้นจะพาเพื่อนไปสู่สมรภูมิรบอันดุเดือดนั่นก็คือ Battleground และให้เพื่อนๆเลือกตัวละครจากเกมจากค่าย Blizzard ไม่ว่าจะเป็น Diablo 3 World of Warcraft หรือแม้กระทั่ง StarCraft 2 เอง ตัวเกมของ Heroes of the Storm นะจะจัดในส่วนของการฟาร์มหาของนะการฟาร์มตังออกไปทั้งหมดเลยนะจะเป็นการนำฮีโร่ของทั้งสองฝ่ายมาดวลกันนะมาต่อสู้กันใน Battle Arena นะโดยที่จะมีระบบ EXP ที่แชร์กันนะทั้งปาร์ตี้นะฮะ โดยตัวเกมนั้นจะมีคลาสให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด 4 คลาสนะครับคลาสแรกนั่นก็คือคลาส Assassin นะโดยคลาส Assassin นี้จะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงและ skill ที่ค่อนข้างรุนแรงฮะแต่มีเลือดนะที่ค่อนข้างน้อยและกำลังป้องกันที่น้อยเป็นเหมาะสำหรับเป็นตัวทำ damage กับทีมเลยทีเดียว แต่ตัวอย่างของคลาสนี้นั่นคืออิลาดินจาก World of Warcraft นะครับจะมี skill ที่ค่อนข้างรุนแรงสามารถไล่ฆ่าของศัตรูอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยทีเดียวนะครับ คลาสต่อมาเป็นคลาสสาย Warrior นะ จะมีพลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะนะและเลือดค่อนข้างเยอะแถมมีการ regen เลือดที่ค่อนข้างเร็วอีกด้วยนะ เป็นเหมาะสำหรับเป็นตัวรับ damage กับเพื่อนร่วมทีมเลยทีเดียวในตัวอย่างของคลาสที่นั่นคือ Barbarian นะจากเกม Diablo 3 นั่นเอง โดยคลาสต่อมาจะเป็นคลาสสาย support นะ โดยที่คลาสสาย support นี้จะมีหน้าที่คอยสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมนะ เพื่อไม่ให้เพื่อนร่วมทีมนั้นตายนั่นเอง skill ส่วนใหญ่ของอาชีพสาย support นี่จะเป็น skill heal นะ regen mana อย่างเช่นตัวอย่างก็จะเป็นของ Brightwing นะที่มีหน้าที่คอย heal แล้วก็จะมี skill ที่เอาไว้เสกให้อีกฝ่ายหนึ่งตัวหดเล็กลงนะและไม่สามารถโจมตีได้นั่นเอง และคลาสต่อมาจะเป็นคลาสสาย Specialist นะ โดยคลาสสาย Specialist นี้จะมีหน้าที่คอยป่วนคู่ต่อสู้นะ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายป้อมนะฮะ การทำลายกำแพง ทำลาย unit ระหว่างทางนะ ตัวอย่างเช่นก็ Sergeant Hammer ที่เป็น รถถังนะ คอยป่วนคู่ต่อสู้ การทำลายป้อมนะ มี skill ที่รุนแรงอีกด้วยนั่นเองครับผม แต่ว่าตัวนั้นนะจะมีความบอบบางนะนุ่มนิ่มเป็นพิเศษโดน skill ไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะ แต่ก็ใช่ว่าฮีโร่ของคุณน่าจะอ่อนแอนะ โดยที่ตัวเกมนี้มีระบบของ skill Talent โดยทุกครั้งที่อัพ 3-4 เลเวลนะ เพื่อนๆนะจะได้ในส่วนของ Talent มา1 point ที่จะมาอัพในส่วนของ skill ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนะ การเพิ่มติดสถานะให้กับ skill การเพิ่มเลือดให้กับตัวเองนะ หรือว่าจะเป็นการเพิ่ม damage การโจมตีปกติให้กับตัวเองนั่นเองครับผม และเมื่อฮีโร่ของเพื่อนๆนะไปถึงเลเวล 10 นะ เพื่อนๆจะได้รับ skill ulti หรือท่าไม้ตายนะ โดยที่ skill ulti นี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 แบบในแต่ละฮีโร่นะ ก็แล้วแต่นะเพื่อนๆจะเลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ พลังโจมตีหรือว่าจะเป็นการใช้ในส่วนของท่าไม้ตายที่จะมาทำลายคู่ต่อสู้นะตัวที่ท่าไม้ตายนี่ก็จะมีผลในส่วนของเกมนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ตัวเกมนั้นจะมี map ให้เพื่อนๆเล่นทั้งหมด4 map นะในแต่ละ map นี้ก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไปนะ map แรกที่จะมาพูดถึงนั่นคือ Dragon Shrine โดยที่ map ในส่วนของ Dragon Shrine นั้น จะมีในส่วนของรูปปั้นของ Dragon Knight นะฮะโดยเพื่อนๆจะต้องทำการยึดนะในส่วนของรูปปั้นด้านข้างบนนะที่เป็นรูปเหมือนพระจันทร์นะฮะกับพระอาทิตย์ด้านล่างนะฮะถ้าหากฝั่งไหนสามารถยึดในส่วนของทั้งสองอันนี้ไปได้ก่อนนะฮะตรงกลางก็จะมีในส่วนของสามารถอัญเชิญนะ Dragon Knight ได้ฮะโดยที่ ต้องมี1คนนะไปยืนบนแท่นนะเพื่อจะไล่ฮะในส่วนของการอัญเชิญในส่วนของ Dragon Knight นั่นเอง โดยที่ Dragon Knight นั้นเนี่ยจะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะฮะโจมตีไถป้อมนะได้อย่างโหดร้ายกันเลยทีเดียว แต่ก็ใช่ว่าเพื่อนๆจะไม่สามารถหยุดให้อีกฝั่งนี้สามารถหยุดการอัญเชิญได้นะโดยที่เพื่อนๆจะต้องทำการยิง skill นะในส่วนของคนนะที่ไปยืนบนแท่นนะถ้าเกิดคนที่ยืนอยู่บนแท่นนี้โดนโจมตีเมื่อไหร่นะฮะ การไล่ของเขานะก็จะหยุดชะงักลงนะโดยที่ ตรงนี้นะเพื่อนๆจะต้องก่อกวนหรือว่ายึดในส่วนของ Dragon Shrine เป็นของตัวเองนี่ และ map ต่อไปที่เราจะพูดถึงนั่นคือ Black Heart Bay นะฮะ โดยที่ map นี้จะมีในส่วนของเรือโจรสลัดนะอยู่ตรงกลางนะฮะ การที่เราจะใช้ในส่วนของเรือโจรสลัดได้นะเพื่อนๆจะต้องไปเก็บในส่วนของเหรียญทองนะซึ่ง จะต้องเล่นไปเกมไปสักพักหนึ่งฮะจะมีในส่วนของหีบสมบัติที่จะให้เพื่อนๆนะได้มาตีกันมาแย่งเก็บกันนะ โดยที่ฝั่งไหนจะสามารถเก็บเหรียญโจรสลัดได้ครบตามที่กำหนดก็ต้องไปส่งให้กับหัวหน้าโจรสลัดที่อยู่ตรงกลางแมปนะ และถ้าเกิดฝั่งไหนสามารถให้ ได้ครบก่อนนะโจรสลัดนั้นก็จะทำการยิงไปฝั่งศัตรูนั่นเอง และ map ต่อไปที่เราพูดถึงนั่นคือ map Curse Hollow โดยที่ map Curse Hollow นี้จะมีไอเทมเครื่องสังเวยนะสุ่มให้บริเวณตาม map ต่างๆ โดยที่ฝั่งไหนสามารถเก็บในส่วนของเครื่องสังเวยได้ครบ 3 อันก่อนนะ อีกฝั่งหนึ่งจะโดนสาปนะ ให้เลือดเหลือ1นะป้อมไม่ยิงนะโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริง และ map ต่อมาที่เราจะพูดกันนั่นคือ map Haunted Mine นะฮะโดยที่ map Haunted Mine จะเหมือนผีสิงฮะโดยที่เราเล่นไปสักพักหนึ่งนะเหมืองก็จะเปิดเมื่อเหมืองเปิดนะทุกคนก็จะต้อง ลงไปที่ map ไปด้านล่างนะครับเพื่อไปเก็บในส่วนของกะโหลกโดยที่กะโหลกนี้ต้องได้มาจากการตีผีที่อยู่ในเหมืองนะเมื่อฝั่งไหนนะสามารถเก็บในส่วนของ กะโหลกเยอะ กว่าก็จะทำการอัญเชิญในส่วนของโกเลมยักษ์ใหญ่ยักษ์นะฮะ แต่ว่าอีกฝั่งนึงก็ใช่ว่าเขาจะไม่ได้นะก็แต่ว่าจะได้ในส่วนของตัวที่เล็กกว่านะแต่ส่วนไหนแต่ว่าฝั่งไหนที่สามารถได้ในส่วนของกะโหลกเยอะ เยอะกว่าก็จะ ได้ในส่วนของโกเลมที่ตัวใหญ่และมีประสิทธิภาพมากกว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงในส่วนของการไถป้อมอย่างชัดเจนนะซึ่งก็ต้องทำการไถป้อมให้ได้เยอะที่สุดนะแต่อีกฝ่ายนึงก็ต้องมากันด้วยนะครับถ้าเกิดไม่กันป้อมก็แหกฮะ และสิ่งที่ทุก map นะมีเหมือนกันนั่นคือ Natural Creep หรือ creep ป่านั่นเอง โดยที่ creep ป่านั้นเมื่อเราทำการ ฆ่าเขาได้นะเราก็สามารถเรียกให้เขานะกลายเป็นพวกเราในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่สามารถไถป้อมได้เอง โดยที่ในแต่ละ creep ป่าแต่ละตัวนะก็จะมีประสิทธิภาพที่ไม่เหมือนกันนะ โดยที่บาง creep นะก็จะมีหน้าที่คือเป็นตัวแท้งให้กับ creep ของฝั่งเรานะ เราก็สามารถใส่ป้อมได้ แต่ว่าบาง creep natural นะก็จะ มีเป็นตัวที่เรียกว่าอะไรอ่ะโยนหินนะคอยทำ damage จากด้านหลังระยะไกลนั่นเอง และอีกอย่างที่จะพูดถึงไม่ได้นั่นคือ tower ฮะหรือป้อมของเราเอง โดยที่ป้อมของเรานะจะมีในส่วนของกระสุนนะถ้าหากว่าป้อมของเรานั้นกระสุนหมดนะ tower อันนั้นนะจะไม่สามารถโจมตีได้จะต้องรอในส่วนของการ reload ของกระสุนก่อนนะ แล้วก็จะมีในส่วนของป้อมขนาดใหญ่นะที่จะทำให้ creep ของเราหรือตัวละครของเรานั้นโจมตีได้ช้าลง เรียกว่าติดสถานะแช่แข็งอะ ในแต่ละสัปดาห์นะปีศาจนะทำการสุ่มฮีโร่มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะ โดยที่เพื่อนๆก็ต้องเล่นในส่วนของฮีโร่ที่สุ่มออกมานะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชอบ เพื่อนๆก็สามารถ ซื้อนะ โดยที่เพื่อนๆสามารถจ่าย ตังค์ด้วย ทำการเล่นในส่วนของเกมไปเรื่อยก็จะได้ตังค์มาซื้อตัวละครนะ หรือว่าต้องการจะอยากได้เลยอยากได้นั้นเลย เพื่อนๆก็สามารถจ่ายเป็นเงินจริงได้ นั่นเอง และก่อนที่เพื่อนๆจะทำการซื้อฮีโร่นี้นะ โดยตัวเกมก็จะมีระบบให้เพื่อนๆได้ทดลองเล่นนะ ว่าฮีโร่ของเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อเนี่ยมันดีไหม skill มันโอเคหรือเปล่า เพื่อนๆก็สามารถที่จะทดลองในส่วนของฮีโร่ก่อนซื้อได้เอง เป็นระบบที่เจ๋งมากๆ และในตัวเกมนี้ก็จะมีในส่วนของระบบ quest นะให้เพื่อนได้ทำกันได้เก็บตังค์ในเกมนะแต่แต่ละ quest ก็จะแตกต่างกันไปครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในส่วนของฮีโร่ของ เกม World of Warcraft ของ Diablo หรือว่าแม้กระทั่ง StarCraft 2 ขึ้นอยู่กับ quest ของเพื่อนที่จะได้รับมาเอง และก่อนที่เพื่อนๆที่จะทำการเล่นนะในส่วนของ multiplayer เพื่อนๆจะต้องทำการปลดล็อกการเล่นกับ bot นะทำการฝึกในส่วนของ bot ไปก่อนนะเมื่อถึงเลเวลที่กำหนดนะฮะก็จะปลดล็อกในส่วนของการเล่นแบบออนไลน์หรือ multiplayer นั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับกับการแนะนำเกม Heroes of the Storm นะฮะโดยที่ตัวเกมตอนนี้นะอยู่ในช่วงของ Alpha Test นะยังไม่เปิด Beta นะต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อนนะและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะลุ้นรับในส่วนของ Beta Key นะเพื่อนก็สามารถเข้าไปที่ กลุ่ม Wizard All Star ไทยนะหรือว่า Heroes of the Storm Thailand นะข้างในจะมีวิธีการสมัคร ลุ้นรับ เข้าทดสอบในส่วนของ Alpha นั่นเอง ก่อนจากกันไปนี่ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะ AC Soft ที่ได้นำในส่วนของ key นะมาให้ได้เล่นกันแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะกับผมใน Notegamer ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าตอนนี้สวัสดีครับ